สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องพ่อใจดี สู่ผู้สู่คนพี่น้อง พี่น้องครับก่อนอื่นนะครับ อาจารย์พรชัยเพิ่นฝากมาเนาะครับเนาะ เพิ่นฝากมาขอโทษขออภัยพี่น้อง หลายๆ กับแนวทางที่หลุดพี่น้องเฮ็ดให้พี่น้องผิดหวัง เฮ็ดให้พี่น้องเสียใจ อาจารย์พรชัยสัญญาพี่น้อง อาจารย์พรชัยสัญญาว่า สิเอาความเชื่อถือเชื่อมั่นเชื่อใจ ให้พี่ให้น้องได้แน่นอน ต้องเอากลับคืนมาให้พี่น้องได้แน่นอนกับลาวพัฒนางวดประจำวันที่ยี่สิบพี่น้อง มาลุ้นกันมาเบิ่งกันแนวทาง อาจารย์พรชัย สิให้พี่น้องผิดหวังบ่ นะครับเพิ่นว่าสิกู้สถานการณ์ เอาความเชื่อมั่น กลับคืนมาให้ได้ วันที่ยี่สิบตุลาสองห้าหกแปดนี้เด้อ เบิ่งแมนบ่แมนพี่น้อง เดี๋ยวกะไปเบิ่งไปชมไปพิจารณากันนะครับ เพราะว่าอย่างว่าลาวพัฒนามีแต่เก้ากับหามีแต่หากับเก้าพี่น้อง นะครับหากับเก้าบ่หนี มันก็เป็นแบบนี้แหละพี่น้องเขาสิเอาไว้อีกก็ให้เขาเอาไว้พี่น้อง นะครับเนาะ เฮามาสู่กันใหม่ไปกันต่อพ่อกับอาจารย์พรชัยพี่น้อง เพิ่นสิแก้โตให้แก้ไขให้ให้พี่น้องมีความสุขกัน นะครับ จริงหรือบ่จริง วันที่ยี่สิบพี่น้อง วันที่ ยี่สิบ ต้องตามเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าหลุดงวดเดียวละหายเด้อพี่น้องตามอาจารย์พรชัยดีๆเด้อ นะครับผู้ใดบ่ตามจะเสียใจเด้อเพราะจะดีบอกให้ฟังโลดนะครับเนาะ นะครับ ต้องตามพี่น้องเพิ่นแปดงวดแล้วเก้างวดงวดที่เก้าบ่ผ่าน เขามาติดๆอ่ะพี่น้องนะครับ แค่หลุดงวดเดียวอย่าพึ่งน้อยใจ นะครับ ให้พี่น้องเชื่อใจ นะครับลาวพัฒนา ผู้ใดเขามาเบิ่งใหม่พี่น้องผู้ใดเขามาเป็น เอฟ ซี ใหม่เด้อให้ทำใจ นะครับผู้เพิ่นอยู่โดนเพิ่นคงสิลึงแล้วล่ะ แนวทางมีเข้ามีหลุดพี่น้องบ่มีผู้ใดรู้บ่มีผู้ใด อ่าว่าสิมาแท้แน่นอนบ่มีเด้อพี่น้องเด้อเป็นแค่แนวทางเป็นสูตรเป็นคำนวณเฉยๆเด้อพี่น้องเด้อนะครับ อาจารย์พรชัยนะครับเพิ่นการันตีให้พี่น้องวันที่ยี่สิบถ้าใครพลาดเสียใจเป็นอย่างยิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์พรชัยกันหลายๆพี่น้องเนาะให้กำลังใจเพิ่นเพิ่นก็น้อยใจแนวทางเพิ่นหลุดนะครับเพิ่นมาแก้ไขดัดแปลงให้ใหม่แล้วนะครับสำหรับอาจารย์พรชัยนะครับ เพิ่นดีใจ เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพิ่นนะครับให้กำลังใจเพิ่น นะครับว่าบ่เป็นหยัง มีเข่า ก็ต้องมีหลุดพี่น้องนะครับเพิ่นดีใจคำนี้ล่ะ เพิ่นก็สิสู้ต่อไปพี่น้องวิ่งบนล่างของอาจารย์พรชัย ผู้ใดมักก็จัดได้พี่น้องเด้อขัดก็ผ่านไป นะครับอยู่ที่จิตใจของพี่น้องเท่านั้นที่สิไปพิจารณากันนะครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านพี่น้องนะครับเนาะ นะครับแนวทางอาจารย์พรชัยพี่น้องแนวทางอาจารย์พรชัยเด้อ วิ่งบนล่าง หก แปดเอา พี่น้องมักบ่มักชอบบ่ชอบก็อยู่กับพี่กับน้องสิเอาไปพิจารณากันแล้วกันเพราะใจดีก็เป็นแค่นำเสนอเพิ่นเอามาให้แล้วก็ ต้องทำตามหน้าที่แค่นั้นพี่น้องนะครับเนาะ อย่าลืมนะพี่น้องเด้อ อย่าลืมติดตามอาจารย์พรชัยเด้อ แปดงวด ติดติดงวดที่เก้าไม่ผ่านพี่น้องหลุด นะครับ อย่าลืมพี่น้องอย่าลืมอย่าลืม ก็จะดีว่าห้ามลืมเด็ดขาดห้ามลืมกดไลค์กดแชร์ ของอาจารย์ทุกสำนักพี่น้องฝากไว้น้ำแน่กันแล้วกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อนะครับให้กำลังใจซึ่งกันและกัน นะครับ พี่น้องครับมาเบิง อาจารย์พรชัยพี่น้องความหวังของพี่น้องนะครับ ผู้ที่เคยติดตามผู้ที่มั่นใจนะครับ เพิ่นเอาอย่างมาฝากพี่ตอนน้องไปเบิงไปพิจารณากัน นะครับแนวทางเพิ่นสิถือตาถือใจพี่น้องบ่นะครับเนาะ จับหกอะไรนะครับจับคู่ หก หนึ่ง หก สี่ หก เจ็ด หกแปด ผู้ใดที่ชื่นชอบของอาจารย์นะครับ ให้พี่น้องซอยกดไลค์กดแชร์ นะครับให้กำลังใจเพิ่น แนวทางเพิ่นแข็งโปกสุดดอดอีหลีเจ็ดแปดงวด เพิ่งหลุดแค่งวดเดียวงวดที่เก้าพี่น้อง นะครับแปดงวดมาแล้วได้มาแล้วแปดงวดมาหลุดงวดที่เก้า อย่าเสียใจพี่น้อง เพิ่นสิพยายาม เอาศรัทธาเพิ่นขึ้นมาเอาความเชื่อมั่นเพิ่นขึ้นมา กับพี่น้อง เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์ให้เพิ่นนะครับ เพิ่นบอกว่า กู้ศรัทธาได้แน่นอนวันที่ยี่สิบตุลาพี่น้อง เอากลับขึ้นมาแน่นอน นะครับ ชุดที่สอง แปด สี่ เพิ่นว่าเพิ่นสิเอากลับขึ้นมาให้มันได้แน่นอนพี่น้องนะครับเนาะ แปดหก แต่ว่าสูตรเพิ่นเพิ่นมั่นใจได้พี่น้องสูตรเพิ่นเด้อ สูตรเพิ่นเพิ่นมั่นใจนะครับ แปดเจ็ดเพิ่นบ่มั่นใจเพิ่นบ่กล้าเอ่ย ว่าจ่า ให้พี่น้องได้ยินดอกนะครับ เพิ่นมั่นใจสูตรเพิ่น แปดแปด โอ้ติดเบิ่นมาคู่หนึ่งตัวนี้แปดแปดเอา ไม่เป็นไร ตัดได้เหมือนกันชอบกะจัดได้พี่น้องได้ขัดกะผ่านได้แนวทางมีเขามีรถพี่น้องนะครับ วันนี้ นะครับจะลงให้อาจารย์ได้ก่อน ก็ค่อยๆเบิ่งค่อยๆพิจารณากันไปนะครับเนาะ นะครับ ทุกสำนัก นับหนึ่งใหม่เด้อ ใครจะตามก่อน สตาร์ท ออกนำไปก่อน นะครับเพราะว่ามันหลุดหมดเราต้องนับหนึ่งใหม่นะครับ หลุดเบิดต้องนับหนึ่งใหม่พี่น้อง พี่น้องครับวันที่ยี่สิบตุลาสองห้าหกแปดลาวพัฒนา อาจารย์พรชัยได้พี่น้องได้ วิ่งบนล่างหกกับแปดจับคู่หกหนึ่ง หกสี่ หกเจ็ด หกแปด แปดสี่ แปดหก แปดเจ็ดและแปดแปดพี่น้อง พี่น้องครับ ผู้ใดเป็นแฟนคลับแฟนช่องอาจารย์พรชัยที่รอคอย เอฟ ซี ที่ติดตาม ถ้าเห็นแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อให้กำลังใจอาจารย์พรชัยเพิ่นเสียขวัญเพิ่นหลุดพี่น้องว่าสร้างความหวังให้กับพี่กับน้องหลาย พี่น้องก็เอาความหวังให้อาจารย์พรชัยหลายคือกันพี่น้อง นะครับ เอาพี่น้องแคปหน้าจอแล้วเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อผู้ใดกดไลค์กดแชร์กดติดตามขอให้ได้ขอให้มั่งขอให้มี ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนพี่น้องสำหรับคลิปนี้พ่อใจดีฝากไว้แต่เพียงเท่านี้แหละพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ